พี่น้องครับรัตนบุรีเมืองพ่อศรีนครเตาพระเจ้าใหญ่วัดเหนือ งามเหลือพระโพธิ์ศรีธาตุใสสะอาดห้วยแก้ว เพิดแผวผ้าไหมขนมจีนถูกใจ บุญบั้งไฟตะการตา ชาประชาน้ำใจงาม
กินทีนะ
ตอนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการครับเตะตะกร้อย่ำคำคำครับพี่น้องครับ นี่ครับทีมงานของเฮานะครับ พี่น้องครับ
พี่น้องเกษตร
ทีมงานนะครับ ครับบรรยากาศการเตะตะกร้อของทีมงานนะครับ LiSi เรคคอร์ดนะครับ อะไรอุต่ออุแต่ของคุณ ขอเปรียบมันจะพี่น้องชาวอีสานพัดถิ่นหากินไก่บ้านทุกพื้นที่ทุกหมอมบอนทั่วประเทศไทย
เห็น
ทั่วทุกมุมโลกนะครับ
ไปเจอพี่กินมาแรงมีหางบนาน
เอ่อพี่น้องครับขอสอบถามนะครับ ถ้าจะเข้าโรงเรียนอ่า สุริยะวิทยาคารสวคนี่ต้องเตรียมเอกสารอย่างนะครับ
เร็ว
เม่นมากเลยนะครับ
ก่อนขี่เอ้ย
พอดีผมอยากขึ้น
ก่อนขี่มันจะบอกเกิด
ไปขึ้นมหนึ่งอยู่นั่นนะครับ
ก่อนขี่เทีย
จังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ
เอาพูดมาไม่ขี่พี่มา
นี่ครับทีมงานเหตุยังครับนี่
กูจะตีนานนั่นน่ะแม่ อย่าจุดเดี๋ยวมันพัง
ไม่เห็นยังนี่มันเอาไปเช็คมาทำอะไร
อันมันที่ก่อนขี่นะเบิ้ง เบาๆก่อน พอต้องใหญ่น้องน้องไอ้น้อง พี่ก่อนขี่
เบี้ยม เบี้ยมเห็นไหมเบิ้ง นี่ครับพี่แน่คนสวยของเรานะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศวันนี้ก็บ่ได้อยากอยากเว่าอย่างไรครับ ขอบคุณพี่น้องครับ นี่ครับทีมงานนะพักกันเหตุยังครับ
มันขี่เอาใจด้วย
เหตุยังโมโหเรื่องซุมูนี่แล้วก็ไม่ มันเป็นยังไง
รอใช้ทีละอันที
มันเป็นยังไงก่อนสิจุดไหม
ได้ที
ก่อนสิจุดมันเป็นยังไง
นี่มันเป็น เฮ้ยทีเดียวทีเดียวสองอันเลยกดขี่ เฮ้ยมันมันมีอันแบบนั้น กดขี่
ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ติดแล้วติดแล้ว
ขอบคุณครับ